คลิปนี้นะครับเดี๋ยวเรากำลังจะไปที่โรงงานของ Resh Shoe Repair นะครับผมจริงๆเนี่ย area ที่เป็นเขตในการซ่อมรองเท้าหรือว่าผลิตรองเท้านะครับเราจะชินกับอาซากุสะในโตเกียวเป็นหลักแต่ว่าตอนนี้เราอยู่กันที่นิชินารินะครับเป็นเขตหนึ่งในโอซาก้าที่มีการซ่อมรองเท้าผลิตรองเท้าเป็นอย่างดีนะครับผมก็ในทริปนี้เนี่ยได้พาน้องๆ Craftsman ใหม่ของ Resh Thailand นะครับมา train ที่ญี่ปุ่นด้วยนะครับผมเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปดูทั้งการทัวร์โรงงานในการซ่อมรองเท้าว่าเขาทำกันยังไงนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูสาขาต่างๆที่เป็นสาขาเรือธงของของ Resh Shoe Repair ในโอซาก้าด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
On platform one is bound for Suminoe Koen.
ที่เรากำลังอยู่ตรงนี้ก็เป็นเขตนิชินารินะครับเป็นสถานที่ตั้งของหนึ่งในโรงงานซ่อมรองเท้าของ Resh Shoe Repair นะครับผมสำหรับนิชินาริเนี่ยก็เป็นเขตที่จริงๆถ้าถ้าในโตเกียวเราก็จะคุ้นหูกับอาซากุสะใช่ไหมครับที่มี Shoe Repair มี Shoe Making มากมายแต่ว่าถ้าเป็นในโอซาก้าก็นิชินาริเนี่ยเป็นบริเวณที่มี Shoe Repair Factory มี Shoemaker อยู่พอสมควรนะครับผมวันนี้เราจะพามาทัวร์โรงงาน Resh Shoe Repair นะครับผมได้พา Craftsman สองคนนะครับมาฝึกฝน skill การซ่อมรองเท้าเพิ่มเติมที่นี่ด้วย และเดี๋ยวในในช่วงถัดไปนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปเยี่ยมชมการ train ฝึกงานของสอง Craftsman ใหม่ของ Resh Thailand นะครับผมรวมถึงพาไปดู shop ที่เป็นสาขาหลักๆต่างๆของ Resh ในเขตคันไซหรือว่าโอซาก้านี้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวเราจะพา quick tour สำหรับเป็น Shoe Repair Factory ของทาง Resh นะครับว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับผมครับอันนี้ก็จะเป็นจุดแรกนะครับที่ส่งรองเท้าที่ทำการซ่อมต่างๆเข้ามานะครับแล้วก็จะดูสเปคดูอะไรต่างๆเดี๋ยวจะไปที่ขั้นตอนต่อไปจะเห็นว่ามี part ต่างๆที่เตรียมไว้สำหรับการทำ also repair นะครับผมซึ่งก็ค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับหลังจากที่เราเตรียม part เตรียมอะไรต่างๆที่ตรงกับที่ต้องการซ่อมแล้วนะครับผมแล้วก็จะมีเริ่มเป็นการเตรียมแล้วนะครับก็คือจะมีการ take off part เดิมมีการเตรียมเกี่ยวกับโครงสร้างด้านในต่างๆอย่างเช่นที่เราเห็นอันนี้ก็จะเป็นการเติมบริเวณไม้ก๊อกนะครับไปที่บริเวณพื้นของตัวรองเท้านะครับผมหลังจากนั้นแต่ละคู่นะครับก็จะมีการมาเลือก last รองเท้าที่เหมาะสมนะครับเพราะว่าตอนที่เราทำการทำ also repair เนี่ยเราไม่ได้แค่ซ่อมอย่างเดียวแต่เรามีการ re-lasting ให้ใหม่นะครับโดยใช้ last ที่บางทีเป็น last original ของแบรนด์นั้นๆรุ่นนั้นๆเลยหรือว่าบางทีก็เป็น last ที่ค่อนข้างใกล้เคียงกันมากๆนะครับทาง Resh เนี่ยเขาก็จะมีสต็อกของ last เกือบจะทุกแบรนด์ทุกยี่ห้อเลยนะครับผม นี่ครับพอเราใส่ last เข้าไปแล้วก็จะเป็นอย่างนี้ครับ นะครับ การที่ใส่ last รองเท้าเดิมหรือว่าใกล้เคียงเดิมมากที่สุดนะครับ จะทำให้ผลลัพธ์การซ่อมเนี่ยออกมาดีมากๆ เพราะว่ารองเท้า upper พื้นอะไรต่างๆเราอยู่ใน position ที่ที่สมบูรณ์ที่สุด แล้วเราก็ทำการซ่อมกลับเข้าไปนะครับผม หลังจากที่เราใส่ last รองเท้าเข้าไปแล้วนะครับผมจะมาเตรียมในขั้นตอนการ trimming พื้นแบบที่เราเห็นอยู่เลยนะครับ ในหลาย ๆ ขั้นตอนเรายังใช้ process ของงาน handmade อยู่นะครับ ก็หลังจากที่เรา trimming แล้วนะครับ จะมีการเย็บ outsole stitching นะครับ ซึ่งมีทั้งเป็น rapid stitching ที่เป็น Goodyear welted แล้วก็มีทั้งเป็น Maguey นะครับผม ซึ่งเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูอีกสถานที่หนึ่งของ Resh นะครับ ซึ่งเป็น Sole Stitcher Press โดยเฉพาะ เดี๋ยวเราพาไปดูว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผม
ちょっと写真とかだけ撮らせて
เขียวเลยไม่ดูเขียวเลยแสดงว่าทำนาน
あの、負けも。あ、全然、はい、大丈夫です。
ผมอยู่กับ ยามาบายาชิซังนะครับ ตอนนี้อายุแกก็ เจ็ดสิบแปด ปีนะครับ แต่ว่าเป็นคนหนึ่งที่มี skill การเย็บพื้นเอาโซเก่งมาก ๆ นะครับ เนี่ยครับมีทั้งเย็บ rapid stitching นะครับสำหรับพวก Goodyear Welt แล้วก็มีทั้งเย็บสำหรับ Maguey ด้วยนะครับผม เราจะเห็นว่า เนี่ยครับ ความยากของของมันเนี่ยคือเราจะต้องเย็บ outsole stitching ใช่ไหมครับ ให้ได้เข้าเข้ากับรูของ welt เดิมนะครับ อันนี้ในกรณีที่ใช้ welt เดิม ซึ่งก็อาศัย skill ที่ค่อนข้างสูงมากจะที่จะออกมาเป๊ะแบบนี้นะครับผม ถือว่าค่อนข้างจะทำงานออกมาได้ดี
僕もわからない。
แล้วก็มีประสบการณ์ที่สูงมาก ๆ ครับผม แต่ก่อนนะครับ วันหนึ่งเนี่ยทำประมาณ สามร้อย คู่เลยนะครับ แค่เย็บ outsole stitching อย่างเดียว แต่ว่าตอนนี้ก็ยังฝีมือดีอยู่นะครับ แล้วก็ผลิตการเย็บ outsole ออกมาได้ค่อนข้างสวยงาม แล้วก็น่าจะฝีมือดีอันดับต้นๆของในญี่ปุ่นเลยนะครับสำหรับฝีมือการเย็บของยามาบายาชิซังนะครับครับ is
It's like single stitch you a big res- respect for him.
อ่า อ่าเอ่อโอนหลังจากที่รองเท้ากลับมาจากการเย็บแล้วนะครับ
So
จริงๆ เมื่อกี้ผมยังตกใจอยู่เลยว่ายามาบายาชิซังเนี่ยแกอายุ เจ็ดสิบแปด แล้วแต่ว่าเย็บพื้นเอาโซวันละ สองร้อยถึงสามร้อย คู่ได้เนี่ยถือว่ามีประสบการณ์สูงมากๆนะครับ เพราะว่างานยากมากๆ แล้วนี่ครับก็เป็นงานที่ถูกส่งกลับมา อันนี้ก็จะเป็น rapid stitching นะครับผมหรือว่าเป็นงานเย็บเอาโซสำหรับ Goodyear Welted นะครับ อันนี้เนี่ยครับจะเป็น Maguey อ่ามันก็จะเป็นการเย็บพื้นข้างล่างทะลุเข้าไปกับ insole ด้านในนะครับ ก็หลังจากที่รองเท้ากลับมาจากการเย็บพื้นแล้วนะครับ ก็จะมาอยู่ที่บริเวณ station นี้นะครับ เพื่อทำการ finishing ในขั้นตอนต่อไปนะครับผม พอเราได้กลับมาแล้วครับ แล้วก็มาทำการ finish outsole เพื่อเตรียมในขั้นตอนต่อไปนะครับสำหรับรองเท้าพื้นหนังนะครับ ที่ผ่านการเย็บ outsole แล้ว ผ่านการ finishing ขั้นตอนเมื่อกี้แล้วก็จะออกมาเป็นหน้าตาประมาณนี้ครับ เพื่อเตรียมตัวสำหรับการ finishing สีต่างๆ การ brush พื้น หรือว่าการทำ marking นะครับผมก็จะเป็นขั้นตอนที่เราได้เห็นอยู่ตรงนี้นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างที่ finishing การทำขอบ edge ต่างๆ การทำ marking ต่างๆ นะครับ แล้วก็การทำสีของทาง Resh Shoe Repair เนี่ยเขาตั้งใจจะทำให้ออกมาได้เหมือน Original มากที่สุดนะครับ ในการใช้สี stain การ finishing ขอบมุมเล็บต่างๆ รวมถึง marking นะครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ครับ เพื่อนๆเคยสงสัยไหมครับว่ามันมายังไง เพราะว่าปกติพื้นหนังมันก็จะเป็นพื้นเรียบใช่ไหมครับ แต่ว่า marking ต่างๆเนี่ยมันมายังไง ก็คือว่ามาจากตรงนี้ครับผมเนี่ยครับ อันนี้คือเป็นอุปกรณ์ shoemaking tool นะครับ เป็น marking แต่ละแบรนด์เนี่ยเขาก็จะมี marking shape ที่แตกต่างกันออกไป บางทีเป็นเหลี่ยม บางทีเป็นสามเหลี่ยม บางทีเป็นจุดๆนะครับ วิธีเขาก็คือว่าเขาจะใช้อุปกรณ์ตรงนี้นะครับ มาผิงให้เกิดความร้อนสูงนะครับผม แล้วก็ใช้ที่เราเนี่ย finish เข้ากับตัว outsole นะครับ ซึ่งค่อนข้างจะใช้skill ที่สูงนะครับ แล้วก็มือต้องนิ่งมาก ๆ ถึงจะออกมาดีนะครับ ไม่งั้นเรา marking ผิดไปผลงานเนี่ยเสียหายได้นะครับผม เท่าที่ผมดูอยู่เนี่ยตอนนี้ก็อาจจะประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ marking เลยนะครับ เพราะว่าแต่ละแบรนด์เรามีแบรนด์ shoemaker ทั่วโลกมากมายเลยใช่ไหมครับผม อุปกรณ์ในการทำงานเขาค่อนข้างจะครบมากเลยครับ ก็จะเป็นขั้นตอนคร่าวๆนะครับ ที่เป็นโรงงานซ่อม outsole ทาง Resh Shoe Repair นะครับ โรงงานนี้เนี่ยซ่อม outsole ประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน คู่ต่อเดือนเลยนะครับผมที่ทำงานอย่างเงี้ยซึ่งเป็นงานที่ยากแล้วก็ใช้skill สูงมากนะครับ ต่อไปเนี่ยเรากำลังจะเดินทางไปที่เกียวโตนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเยี่ยม craftsman ของเราที่ถูกส่งไปฝึกที่นั่นนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างรวมถึงพาทัวร์store ในในในเกียวโต หรือว่าสาขาอื่นด้วยนะครับผม ตอนนี้เราก็อยู่น่าจะอยู่ใกล้ๆกับ Resh Shoe สาขาเกียวโตแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปกันเลยครับผมอ่าจริงๆเนี่ย Resh Thailand ส่งน้องๆ Craftsman มา train ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเป็นประจำเกือบๆทุกปีอยู่แล้วนะครับ อยากจะให้เขาได้train เกี่ยวกับเอ่อ skill know-how แล้วก็รู้ถึงวัฒนธรรมการซ่อมรองเท้าตามแบบฉบับของ Resh Shoe Repair ครับ ตอนนี้จะมีน้องแบงค์ครับที่เป็น Craftsman มา train อยู่ที่สาขาเกียวโต เดี๋ยวเราตามไปดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง สาขานี้ก็จริงๆ เป็นอีกสาขาเรือธงในเกียวโตเลยนะครับ มีลูกค้าที่มาใช้บริการ drop รองเท้าหรือซ่อมรองเท้าไว้ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เขาจะมีshoe care selection ที่ค่อนข้างที่จะครบแล้วก็หลากหลายมากๆ เหมือนกับในห้างสรรพสินค้าเลยนะครับผม นี่ครับอยู่กับแบงค์ครับ ก็ตอนนี้ฝึกอยู่ที่ริชูสาขาเกียวโต คิดว่ากลับไปก็จะได้พัฒนาฝีมือที่มากขึ้น แล้วก็ได้ได้ให้บริการลูกค้าทุกท่านนะครับผม เป็นไงบ้างครับแบงค์
ดีครับผมอ่าอาจารย์ญี่ปุ่นก็ก็ดูแลดีครับวันนี้ก็ฝึกมาได้ประมาณเกือบเกือบสิบวันแล้วครับผมเรื่องเวลานี่เขาเขาทำเร็วมากครับมาตรฐานเขาก็คงที่เลย
อืม
แล้วก็สามารถแบบรับควิกได้คือลูกค้าเดินเข้ามาก็ส่งออกได้เร็วใช่ครับส่งออกได้เร็วมากครับเวลาเขาดี
ทำเลย อืม สาขานี้ก็เป็นสาขาที่ได้รับความนิยมนะครับ จริงๆเนี่ยผมถามทางโคบายาชิซังที่ที่ดูแลตรงนี้เนี่ยเดือนหนึ่งเนี่ยช่วง peak ๆเนี่ยครับบางทีเขาทำถึง สี่สิบถึงห้าสิบ คน จริงๆ เดือนหนึ่งก็น่าจะมีประมาณสัก พันห้าร้อย พันสามร้อย คู่เลยนะครับที่ที่ให้บริการเฉพาะงาน quick นะครับซึ่งถือว่าเยอะมากๆ จริงๆ ตอนนี้เนี่ย Resh Thailand เราที่ Central Embassy เราทำเฉลี่ยอยู่ประมาณ หกร้อยถึงแปดร้อย คู่ต่อเดือนนะครับแต่ว่าเราอยากจะพัฒนาทาง Craftsman ของเราเนี่ยให้ให้รับลูกค้าได้มากขึ้น ก็เลยเป็นอีกผลหนึ่งที่ส่งมา train ในครั้งนี้เพื่อให้ได้ทั้งรองเท้าที่ซ่อมไวขึ้น แล้วก็ได้คุณภาพที่ยังคงสูงอยู่นะครับผมนี่ครับผลของการฝึกหนักครับ เราจะได้นี่นี่ครับผลของการฝึกหนักเสื้อ เปียกเปียกออกมาเลยอันนี้คือฝึกมาหนักมาก
ไม่ใช่ มันปีอยู่แล้วครับ
โอเคโอเคที่เราพามานะครับก็มาเจอคุณแบงค์นะครับ Craftman คุณแบงค์ก็ได้แชร์เกี่ยวกับประสบการณ์อะไรต่างๆ แล้วว่ามา train ที่เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปอีกสาขาหนึ่งครับ ซึ่งจะมี Craftman ชื่อคุณการนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ริชูนะครับสาขานัมบะพาร์คนะครับเป็นอีกสาขาหนึ่งที่ทาง Resh Thailand เนี่ยส่ง Craftman น้องใหม่ก็คือน้องการนะครับมา train เพื่อ up skill up ฝีมือที่นี่นะครับผมแล้วก็สาขานี้เนี่ยจะมีโยโกยามะซังที่ทำงานมาเกือบเกือบสัก ยี่สิบห้า ปีนะครับเกี่ยวกับซ่อมรองเท้า ซึ่งเป็นคนที่ที่โปรมาก คือเขาได้รับการยอมรับว่าน่าจะเป็นคนที่ไวที่สุดในการทำงานเลย อย่างเช่นเขาทำแบบ half sole ทำสิบนาที toe plate ทำห้านาที หรือว่าอะไรครับมี speed ค่อนข้างสูงมาก สวัสดีครับ สวัสดีครับ เนี่ยครับ ตอนนี้น้องการนะครับก็กำลัง train กับทางโยโกยาม่าซังอยู่นะครับผม การนะครับผมเป็น Craftsman ใหม่ของทาง Resh Thailand นะครับ เป็นไงบ้างครับการที่
สุดยอดเลยครับผม หลาย ๆ อย่าง High Quality ด้วยความเร็วอย่างเงี้ยครับผมก็ได้เรียนรู้หลาย ๆ อย่างเลยครับ
เขาทำไวมากไหมครับ
ไวไวมากเลยครับผมใช่ในทุกๆอย่างเพื่อทำให้แบบงานมัน
อ๋อ
quality ดีมากที่สุดครับผมแล้วก็เรื่องของ speed เรื่องของงาน
อือฮึ
ความเร็วใช่ครับผม
อืมตอนนี้ก็อยู่กับโยโกยาม่าซังด้วยนะครับ
แล้วก็
ที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่ว่าเป็น Craftsman ที่ทำงานมานานแล้วก็มีฝีมือที่สูงมากนะครับสำคัญคือค่อนข้างไวมากๆนะครับโยโกยาม่าซังนะครับก็จะเป็นคนที่คอย train การนะครับ แล้วก็staff อื่นๆของทาง Resh Thailand ด้วยนะครับผมยังไงฝากติดตามด้วยนะครับผม เราก็ไป ที่เกียวโตเนาะไป Factory แล้วก็มาที่ปิดที่นัมบะพาร์คเพื่อดูว่าแต่ละสาขารวมถึง Craftsman เราเนี่ยเขา train อะไรยังไงบ้างแล้วจริงก็ค่อนข้างโอเคเลยครับ มาตรฐานของทาง Resh ญี่ปุ่นเนี่ยค่อนข้างจะสูงทำไวมาก Quality ถือว่าดีเลย ก็อยากจะพัฒนา Craftsman ใหม่ของ Resh Thailand เนี่ยให้ได้มี Quality แล้วก็มี Speed ที่ที่สูงขึ้นนะครับ จริงๆ ตอนเนี้ย Resh Thailand เนี่ยเราเปิดมาจะ หก ปีแล้วนะครับผม เราก็ยังต้องเอ่อเหมือนกับพัฒนาเรื่องของ Quality บริการหรือแม้แต่คุณภาพต่างๆ ให้ดีขึ้นไปอีกนะครับผม เพื่อนๆที่สนใจก็สามารถแวะกันไปได้ที่ Resh Thailand นะครับ อยู่ที่ชั้น บี หนึ่ง Central Embassy นะครับผม ขอบคุณมากครับ